สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยข่าวนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮาพอสมควรนะครับ ก็เนื่องจากมีการเปิดเผยภาพจากดาวเทียมนะครับ ว่าทางเกาหลีเหนือเนี่ยเตรียมที่จะยิงขีปนาวุธจากเรือดำน้ำโดยสถาบันวิจัยของสหรัฐนะครับเผยภาพถ่ายดาวเทียม แสดงให้เห็นว่าเกาหลีเหนือกำลังเตรียมตัวทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลางที่ปล่อยจากเรือดำน้ำโดยศูนย์พยุทธศาสตร์และระหว่างประเทศศึกษา หรือชื่อย่อก็คือ CSIS ในสหรัฐเผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียม บริเวณอู่ต่อเรือชินโป ที่บันทึกไว้เมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งมีเรือหลายลำเทียบท่าอยู่ โดยหนึ่งในนั้นนะครับคล้ายกับเรือที่เกาหลีเหนือ เคยใช้ลากเรือท้องแบนที่ติดตั้งฐานยิงขีปนาวุธลงทะเลก่อนหน้านี้ โดย CSIS คาดว่าเกาหลีเหนือนะครับกำลังเตรียมทดสอบขีปนาวุธรุ่นพุกุกซอง 3 ซึ่งยิงจากเรือดำน้ำหรือที่เราเรียกกันว่า SLBM โดยเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ ทางเกาหลีเหนือเนี่ยประกาศว่าประสบความสำเร็จในการทดสอบการยิงขีปนาวุธพุกุกซอง 3 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขจัดภัยคุกคามจากภายนอก ขณะที่นักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าเป็นการยั่วยุที่สุดครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่เกาหลีเหนือเจรจาหยุดโครงการนิวเคลียร์กับสหรัฐในปี 2018 โดยสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดที่อู่ต่อเรือชินโปเกิดขึ้นท่ามกลางสัญญาณว่าเกาหลีเหนือเนี่ยกำลังนะครับเตรียมจัดพิธีสวนสนามในเดือนหน้า ซึ่งนักวิเคราะห์นะครับเชื่อว่าพิธีสวนสนามนี้นะครับที่จะมีขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาไว้โชว์ขีปนาวุธใหม่ อย่างที่เกาหลีเหนือเนี่ยเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นข่าวนะครับว่ามีภาพถ่ายดาวเทียมของสหรัฐเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ ว่าทางเกาหลีเหนือเนี่ยมีการเตรียมเรือดำน้ำที่จะใช้ในการทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลาง หากข่าวมีความคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนึงหากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ